สวัสดีค่ะกับช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะ วันนี้มีรายการพระเครื่องนะคะ มาให้พี่ๆได้บูชากันนะคะ เหมือนเดิมค่ะสำหรับช่องแม่บ้านเซียนพระรับประกันพระแท้นะคะจะส่งฟรี อี เอ็ม เอส ในประเทศไทยนะคะ มีรายการพระเครื่องนะคะ ให้พี่ๆได้เช่าบูชากันหลายรายการเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเริ่มกันไปสำหรับรายการแรกนะคะ เปิดราคาให้พี่ๆได้รับชมกันทุกองค์เลยนะคะสำหรับพี่ท่านใดนะคะ ยังไม่กดติดตามนะคะ สามารถกดติดตามได้เลยนะสำหรับช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะ รับประกันพระแท้ผิวเดิมนะคะ จะส่งฟรี อี เอ็ม เอส ในประเทศไทยให้พี่ๆได้รับของรับพระกันถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องมีมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะ พระฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะกล่องนี้เป็นองค์สีดำนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อดินของ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะคะ เนื้อดินด้านหน้าที่พี่เห็น ใครอยากดูรูปรายการไหนเพิ่มเติม พี่สามารถทักมาได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อเดี๋ยวน้องใส่ไว้ข้างๆ คลิปวิดีโอหรือว่าด้านท้ายคลิปของวิดีโอ พี่ๆสามารถกดติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ บ้านเขียวได้เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมเพื่อเป็นการตัดสินใจให้พี่ๆได้เช่าบูชาพระสวยๆ ให้พี่ๆได้ดูพระอย่างแท้จริงนะคะ หน้าหลังข้างบอกได้เลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ทุกรายการเลยนะคะ มาต่อกันที่รายการแรกกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับรายการแรก เป็นเนื้อแร่นะคะ เนื้อแร่แล้วก็เนื้อดำนะคะ เนื้อดำองค์นี้น้องเปิดราคาเท่ากันเลยนะคะสำหรับเนื้อแร่แล้วก็เนื้อดำนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยนี่พิธียิ่งใหญ่พุทธมณฑลนะคะสำหรับสามองค์ที่พี่เห็นด้านหน้านี้นะคะ เปิดราคาเท่ากันเลยค่ะ องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกกันได้เลยนะคะ ใบหน้าชัดเจนสวยแน่นอนค่ะนี่ทุกองค์นะคะมาพร้อมกล่องนะคะ พี่ขอรูปเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะคะ แคปหน้าจอมาก็ได้ค่ะ มาที่ช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะ เดี๋ยวเราต่อกันที่เนื้อผงองค์ต่อไปกันเลยนะคะ ขออนุญาตวางพระนิดหนึ่งนะยี่สิบห้า พุทธศตวรรษองค์เดียวเที่ยวทั่วไทยเลยนะคะ เนื้อผงองค์นี้นะคะสำหรับวัดกลางบางแก้วค่ะ เจ้าสัวพิมพ์ใหญ่วัดกลางบางแก้วปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะ และก็ด้านข้างนี้เป็นพิมพ์เล็กค่ะ ไม่ต้องบอกเลยว่าปลุกเสกพิธีเดียวกันแน่นอนค่ะ เป็นผงพุทธคุณนะคะ ทุกๆเนื้อรวมกันแล้วก็จัดสร้างเป็นผงพุทธคุณคือพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะ น้องเปิดราคาไม่แรงนะคะสำหรับนี่เนื้อผงพุทธคุณแบบนี้เดี๋ยวดูด้านหลังกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ อยากปิดเดียวอยากปิดคู่บอกกันได้นะคะ องค์ใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อย องค์เล็ก หกร้อย บาทค่ะ ปิดคู่ทักมาได้เลยนะคะ รับประกันพระแท้นะคะ รับประกันพระแท้ทุกรายการ พี่ท่านใดยังไม่กดติดตามกันฝากกดติดตามกันนิดหนึ่งได้ไหมคะ ต่อกันด้วยนี่เลยค่ะ ด้านล่างซ้ายมือนะคะ เหรียญสี่รอบ เหรียญสี่รอบรัชกาลที่เก้า เหรียญที่ระลึกนั่นเองนะคะ องค์นี้หกร้อยบาทค่ะ หลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นผิวไฟนะคะสำหรับหลวงพ่อคูณองค์นี้นะ ผิวไฟสวยๆ ผิวไฟเดิมๆแบบนี้นะคะ พี่ๆสามารถทักกันมาได้เลยนะคะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุกเข่าหลวงพ่อแดงเป็นบล็อกสามชายนะคะ คุกเข่าหลวงพ่อแดงเป็นบล็อกสามชายนะสำหรับองค์นี้นะ เปิดไว้ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หลวงพ่อท่านคิง เปิดไว้ สองพันหกร้อย นะคะ ด้านหลังตาพปรนะคะ ปีสองหนึ่งนะ หลวงพ่อท่านคิงนะคะ น้องเปิดไว้ สองพันหกร้อย นะคะ ทุกราคาต่อรองกันได้นะคะเหรียญลัดโตหลวงพ่อแดงค่ะ ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะสำหรับ พระแท้ผิวเดิมนะคะ ปีหนึ่งหกเหรียญลัดโตนะ หลวงพ่อแดงน้องเปิดไว้ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ รายการต่อไปกันเลยค่ะสำหรับรายการหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ รายการนี้เป็นกองพันสองนะคะ เหรียญกองพันสองเหรียญนี้น้องเปิดไว้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ พระสวยแน่นอน พระสวยแน่นอนนะ จมูกโด่งๆแบบนี้นะคะ น้องเปิดไว้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะพปรด้านหลังพปรนะคะ ตาพปรสุสานไตรรักษ์รุ่นพิเศษจังหวัดลำปางปีสองสามนะคะ รายการนี้เปิดไว้นะคะ ให้พี่ๆได้บูชากันนะสำหรับรายการนี้ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ วัดหนองพระองค์ ศิษย์สร้างถวายนะศิษย์สร้างถวายนะคะสำหรับเหรียญนี้นะพระครูสุตาธิการีปีหนึ่งเก้านะคะเหรียญนี้น้องเปิดไว้ สองพัน บาทค่ะพี่อยากดูรายการไหนเพิ่มเติมนะคะย้ำกันอีกรอบนะพี่สามารถเข้ามาที่ช่องแม่บ้านเซียนพระอ่าแอด ไอ ดี ไลน์นะคะขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะทุกรายการยินดีถ่ายรูปเพิ่มเติมหน้าหลังข้างส่วนไหนที่พี่อยากชมบอกกันได้เลยนะคะต่อกันด้วยหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเหรียญเสือน้อย ปีสองหนึ่งนะคะเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงสำหรับหลวงพ่อสุดเสือน้อย สองพันสองร้อย บาทค่ะ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงก็คือเหรียญบัวเล็กนะเหรียญบัวเล็กค่ะวันนี้มีแต่บัวเล็กมานะคะไม่มีบัวใหญ่นะสำหรับเหรียญนี้นะคะบัวเล็ก อ่าเป็นขอบสตังค์นะคะลืมแจ้งไปว่าเป็นขอบสตังค์นะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนี่ไม่ต้องซูมก็เห็นชัดแล้วนะคะเป็นขอบสตังค์นะเหรียญนี้น้องเปิดไว้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ หลวงปู่แหวนเราสู้นะคะวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ปีสองศูนย์นะเหรียญนี้น้องเปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นดอเด็กอ้วนนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ หลังตาพปรใหญ่นะคะรุ่นสร้างตึกพยาบาลนะปีสองหนึ่งเหรียญนี้นะคะเป็นหลังพปหลังพปรใหญ่นะน้องเปิดไว้ หนึ่งพันหกร้อย บาท หลวงปู่แหวนเหรียญสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับเหรียญนี้เหรียญท่าชนะนะคะเหรียญนี้น้องเปิดไว้หกร้อยบาทค่ะ เหรียญท่าชนะนะคะ อ่าพ่อแดงไปแล้ว นี่ มีเหรียญนี้ค่ะ หลวงปู่ดูกระโดดบาทปีสามสิบนะ เหรียญนี้น้องเปิดไว้ หกพันห้าร้อย บาทค่ะ ปีสามสิบนะคะ เป็นบล็อกธรรมดานะสำหรับเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ ก็น่าจะหมดรายการแล้ว อ๋อ มีป้องอ้อย มีป้องอ้อยนะคะ เหรียญป้องอ้อย เหรียญมูลนิธิเพิ่มวิทยาปีหนึ่งแปดนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญป้องอ้อย น้องเปิดไว้ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ วันนี้ก็น่าจะเปิดรายการครบให้พี่ๆได้รับชมกันแล้วนะคะ พี่อยากดูรายการไหนเพิ่มเติมพี่บอกกันได้เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ทุกรายการเลยค่ะ รับประกันพระแท้ตามหลักสากลนะคะ พี่ท่านใดยังไม่กดติดตามกันสำหรับช่องแม่บ้านเซียนพระ ฝากพี่ๆกดติดตามกดเป็นกำลังใจนะคะ เรา ให้พี่ๆได้เช่าได้หาได้จัดซื้อพระเครื่องพระแท้ๆนะคะ ผิวเดิมๆ พี่ๆสามารถทักมาได้กับช่องแม่บ้านเซียนพระทุกรายการเลยนะคะ เดี๋ยวใส่ช่องทางติดต่อให้อีกรอบนะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ